No.
So this is your house?
Yes, this is the house I was raised in. My father bought the house when I was ten years old in nineteen
Ten years old.
in nineteen fifty. He bought this house.
Nineteen fifty.
The house is eighty years old.
About
About,
eighty years old.
uh-huh.
แปดสิบปีนะคะ eighty years old and what?
And, and, uh,
It's an old house.
it's an old house, and we, uh, I sold it to my friend in nineteen, well, yeah, nineteen ninety. I sold the house to my friend.
Nineteen ninety, you sold to your friend.
Uh-huh.
Mm-hmm. And you live here about forty years.
Yeah, uh-huh. forty years I lived here.
Uh, what what style of the house?
Oh, Craftsman.
Like what what do you,
It's called Craftsman.
Craftsman? Craftsman. นี่ก็เป็นห้องกลางนะคะ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้เป็น living room คือห้องเอ่อรับแขกนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องกลางที่ใช้สำหรับทานข้าวนะคะ ก็จัดเป็นแบบเก่าๆนะคะ เป็นบ้านเหมือนไม่สมัยใหม่นะคะ จัดสไตล์เจ้าของบ้าน เป็นคนเม็กซิกันนะคะ มาจากประเทศเม็กซิโกนะคะ เขาก็จะมี เอ่อ มีของตกแต่ง แล้วก็เป็นห้องน้ำอยู่ตรงกลาง แล้วข้างในนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องนอน นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับประเทศเม็กซิโกนะคะ ก็จะมีจานที่เป็นลวดลวดลายแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ ของบ้านก็จะน่ารักค่ะ จัดอะไรน่ารักน่ารักแบบเก่าๆนะคะ ห้องครัวก็จะเป็นห้องครัวเล็กๆนะคะ อันนี้เขาไม่ได้จัดบ้านให้เราเข้ามาถ่ายนะคะ คือขอเขาขออนุญาตเขาเข้ามาถ่าย อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ แล้วเขาก็จะเอ่อตรงนี้ก็จะเป็นที่ซักผ้านะคะ อยู่บริเวณนี้ก่อนที่จะถึงประตูหลังบ้านนะคะ หลังบ้านไปก็ ข้างหลังบ้านก็จะเป็น ออกไปนะคะ มีบ้านเล็กๆอีกหนึ่งหลังอยู่ข้างข้างหลังนะคะ เอาไว้ให้เช่า อันนี้ให้ดูบ้านสไตล์เก่าๆนะคะ ของลุงอาร์ตนะคะ บ้านหลังแรกของลุงอาร์ตนะคะ อันนี้เป็นถั่วปิคานนะคะ อันนี้ถั่วปิคาน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตรงหน้าบ้านกันสดๆเลยนะคะ อันนี้ไล <laughs> ต้นหอม ต้นหอม หอมออก ออกช่อแล้ว เนี่ยค่ะ หน้าต่างของคนบ้านสสมัยก่อนหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นหน้าต่างที่อยู่ติดกับซิงค์น้ำที่เอาไว้สำหรับล้างจานนะคะ แล้วเราก็เวลาเราล้างจานเราก็มองออกไปนอกหน้าต่างได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเก็บ พีคานกันนะคะ พีคานคือถั่วนะคะ นี่ลุงอาร์ตเก็บ ลุงอาร์ตเก็บได้เยอะแล้ว เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม แล้วเราก็กระเทาะเปลือกออกนะคะ แล้วข้างในก็จะแบบหวานหวานมันๆนะคะ Where can I pick? นี่ I saw one here.
Still some around.
Yeah <laughs> อย่างนี้นะคะเอ่อเมล็ดถั่วพีคานนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก It's a cactus.
Uh-huh.
นะ
Century plant.
Wait, it's in the cactus.
Really? They make tequila from this plant.
อันนี้ลุงอาร์ตแกะพีคานแล้วนะคะ แดดร้อนส่องตา นี่นะคะ เมล็ดพีคานจะเป็นแบบนี้นะคะ พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
Let me show you how to break them.
อือฮึอ้าวเบร
Here, right here, and then you just take it when you
อือฮึ แอนอ้าว <laughs> นี่คือหมู่บ้านเก่านะคะ ในเมืองซานแอนโทนิโอ รัฐเท็กซัสนะคะ ประมาณ แปดสิบ ถึงเก้าสิบ ปีนะคะ อาจจะต้องซ่อมแซมบ้าง